ใช่
เอานะครับ <coughs> วันนี้เรามา ดูสวนทุเรียนที่ อ่า อำเภออะไรนะพี่ อำเภออะไรนะพี่
สิปูน
อำเภอพิปูนนะครับ จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
ลงไป
อ่าอันนี้คือสวนสวนเป็นอ่าไม่ใช่สวนป่านะเป็นสวน สวนสวนเป็นสวนแบบสวนฟาร์ม นะครับ แถวนี้จะทุเรียนจะเยอะมากนะครับแต่ว่าเขายังยังยังไม่ได้เปิดราคากันนะวันนี้วันที่ วันที่ วันนี้วันที่ยี่สิบแปด เดือนมิถุนายนนะครับ เพราะตอนนี้ราคาทุเรียนมันจะ ยังไม่อ่ามันนิ่งอยู่ที่อ่า มันยังไม่นิ่งนะครับเขาจะสรุปราคากันอีกทีประมาณวันที่ห้า ห้ากรกฎาคมเดือนหน้านะครับ อ่าเขตอำเภอพิปูนเนี่ยจะปลูกทุเรียนคล้ายๆกับ อ่า อำเภอพิปูนจังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ยเขาจะเปิด สวนทุเรียนคล้ายๆเป็นสวนฟาร์มเหมือนกับฝั่งทางจันทบุรี
ไปใช่ตึงรู้จ้องซ้อนตึงรู้เนี่ย
นะครับ อันนี้ดูแนวรวมก่อนสวนในลักษณะอย่างนี้นะฮะจะเยอะมากนะครับเยอะเยอะมากๆในในเขตอำเภอพิปูน มันจะเป็นภูเขาล้อมรอบอยู่ในในพื้นที่นะครับ เขาจะปลูกยางพารากับ สวนทุเรียนแบบฟาร์มเนี่ย ผสมผสาน นะครับ นะอันนี้ดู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  location คร่าวๆในลักษณะแบบนี้นะ แต่ก็จะอยู่ที่ว่าจะเป็นสวนเล็กหรือสวนใหญ่ นะครับ อย่างนี้คือสวนขนาดเล็กนะครับ สวนขนาดใหญ่ก็ก็เต็มที่ก็ไม่เกิน เนื่องจากภูมิประเทศมันเป็นภูเขาล้อมรอบนะครับ มันจะอยู่ในลักษณะที่ว่า เขาจะปลูกผสมกับสวนยางพาราในพื้นที่ที่เขาปลูกได้นะครับแต่จะเป็นในลักษณะสวนฟาร์มเหมือนกันทั้งหมด นะครับ หรือถ้าเป็นภาษาแบบบ้านๆเขาก็เรียกว่า เหมือนทุเรียนขุนทุเรียนขุนนะดูแลอย่างดี นะครับดูสังเกตนะครับ อ่าเนี่ยอยู่ประมาณอย่างนี้นะครับ นะครับ อ่ะวันนี้ทางทีมงานเราได้เข้าได้เข้ามาที่ที่ที่นี่นะฮะเป็นเป็น เป็นวันแรกนะครับแต่ราคาเนี่ยเขาจะเริ่มเปิดให้ตกลงกัน วันที่ห้าเดือนกรกฎาคมก็คือเดือนหน้านะครับ ซึ่งซึ่งทุเรียนมันจะมีมีปรับราคาปรับลง นะครับ ในเขตนี้จะเป็นลักษณะแบบนี้ทั้งหมดนะทีมงานกำลัง กำลังเดินไป คุยรายละเอียดทางฝั่งด้านโน้นนะครับ ทางฝั่งด้านหน้า ครับ แต่อย่างอย่างตัวอย่างคลิปที่ผ่านมาเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของ ทุเรียนกึ่งผสมกับปลูกแบบธรรมชาตินะครับมันจะไม่ ไม่ได้เป็นทุเรียนขุนนะครับ นะ นะ ครับดูดูคร่าวๆครับผม ไซส์สวยลูกสวยนะครับดูแลอย่างดี นะฮะลักษณะร่องนะครับฝั่งด้านหลังนู้นก็จะเป็นสวนสวนยางพารา นะครับ สวนยางพาราจะเป็นหลัก ส่วนทุเรียนนี่จะเป็นลักษณะแบบเสริมอยู่ที่ว่าใครจะมีที่ปลูกมากปลูกน้อยนะครับ แต่ในเขตอำเภอพิปูนเนี่ยจะปลูกในลักษณะอย่างนี้เกือบเกือบทั้งหมดนะครับ เกือบเกือบทั้งหมดนะครับเขาจะทำ แบบ เหมือนทำคล้ายๆกันนะครับแต่ผมยกตัวอย่างนิดนึงนะฮะถ้าเป็นลูกที่ว่า มันมันไม่ใช่ <laughs> เขาก็จะ เขาก็จะตัดทิ้งแบบนี้เลยครับ เขาจะไม่เก็บไว้นะครับอันนี้เขาเรียกว่าลูก ลูกที่มันไม่สมบูรณ์ อันนี้เป็นสวนที่สามนะครับที่เราเข้ามาดูจากเมื่อจากจากเมื่อวานเพราะว่าส่วนใหญ่มันจะเป็น ถ้าพื้นที่ส่วนใหญ่เขาจะเป็นทุเรียนในลักษณะปลูกแบบกึ่งปล่อยปล่อยแบบธรรมชาตินิดนึงนะครับ แต่อย่างเงี้ยคือเป็นทุเรียน ฟาร์มทุเรียนขุนนะครับเขาจะมี ระบบน้ำสปริงเกอร์ การใส่ปุ๋ย นะครับ
มันเลื่อนแล้วใช่ไหม
อ่านี่ฮะ ต้นใหญ่ก็มี
กันเลื่อนก้อนแล้วยังไงเตือนเขา
ไปรับถึงจะบุกหมดแล้ว
พี่สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับ เนี่ยฮะเจ้าของสวนมาแล้วเจ้าของสวนรูปหล่อ มาดูต้นนี้ครับ สวยมากๆอันนี้อันนี้แค่ได้ตัดหรือยังพี่
ต้องใส่ว่ามันมันวันนี้จะได้
วันนี้วันที่ยี่สิบแปด เดือนหก
เรา วันวันวันที่นี้เดี๋ยวหนู
อ่า
ประมาณประมาณนั้นเลย
ประมาณประมาณสิบวันเนาะสิบว่าวันช่วงอาทิตย์ นะฮะต้นเล็กๆครับไม่ใหญ่ครับ
เดี๋ยวนี้สิ
แต่เนี่ยฮะเนี่ยเขาเรียกทุเรียนมาตรฐานนะครับเป็นทุเรียนมาตรฐาน เขาจะขุนจะคัดจะดูแลอย่างดี นะครับเดี๋ยวเราจะเดินไปอีก อีกแปลงหนึ่งของพี่เขา นะครับ เห็นภูเขาฝั่งโน้นไหมครับภูเขามีภูเขาด้วยมันจะเป็นภูเขาล้อมรอบนะครับพื้นที่แถวนี้ คือค่อนข้างที่จะอุดมสมบูรณ์ ครับส่วนส่วนฝั่งโน้นก็จะเป็นก็จะไปทางเข้า เป็นสวนยางนะครับผสม นี่เราจะข้ามอีกแปลงหนึ่งของพี่เขานะครับ คนละฝั่งถนนนะครับแปลงเมื่อแปลงเมื่อกี้อยู่ฝั่งฝั่งด้านโน้น ฝั่งด้านโน้นนะครับ อันนี้คือข้ามถนนมาทางทางด้านนี้ มี มีเงาะเงาะผสมนิดนึง เงาะอันนี้ลองกอง มีระบบ ดูแลอย่างดีครับ เราจะเดินเดินตามทีมงานออกไป วันนี้ก็พี่บ่าว บ้านๆก็พามาดูแปลงทุเรียน ที่อำเภอพิปูนจังหวัดนครศรีธรรมราชนะแต่เมื่อวานเรา เราไปที่ สุราษฎร์นะครับวันนี้เรามาที่ นครศรีธรรมราชนะครับ รอยต่อจะติดกับอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับแต่ว่า อำเภอนี้เขาจะเป็นอำเภอที่อยู่กลางหุบเขานะครับ นะครับทางที่เราผ่านมาก็จะเป็น ขับขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงนะครับแต่พอมาถึงพื้นที่จริงๆจะเป็นพื้นที่ราบ ซึ่งเป็นสวน สวนยางพาราเป็นหลัก นะครับ แล้วก็จะเป็นทุเรียน เสริมไว้นะครับ
นี่อ่ะเตรียมมาไป
เสริมไว้แบบนี้นะเขาดูแลอย่างดีจริงๆ อันนี้ยอมรับเลยครับ
ก็ได้
ไม้ไผ่กันล้มเรียบร้อยนะครับ นะครับ
โอ้ย
สวยงาม
โอ้ยอ่ะเดี๋ยวมึงเป้มึงเป้มึงพูดตอนนี้เลย
พี่ครับเจ้าของสวน
มีเป้กินเงี้ยนเงี้ยนไม่เลย
<coughs> ปักไม้ไผ่ไว้กันล้มเรียบร้อยนะครับ
จริงๆเลยต้อง
อันนี้อันนี้ทีมงานของพวกเรา
รถตีจะดูว่าได้
เนี่ยวันวันที่ เจ็ดนะ
วันนี้
เปิดอยู่ต่อเลยแบบนี้
ยี่สิบเก้า ศูนย์หก หกสี่ สวนที่สามจากเมื่อวาน
แต่ว่าถ้าว่าไม่เอามาไปมันนี่ดำไม่จะอยู่
เรียบร้อยเรียบร้อยไม่อัน
นะครับ
ไม่จะอยู่
อันแต่ว่าไม่ถึงเรียบร้อยเลยพี่
ไม่จะอยู่ซึ่งเอามามามาไปมันนั่น
มัน
มาไปมันมามาดำกูเร็วมันดำ
สวนแรกของวันนี้นะครับที่เราเข้ามา
มันทำไมหมายไปด้านนี้
ไม่ไปมันครับ มันได้
คนนี้ เสียน
ต้องพยุงไว้นะกันมันกันมันล้มนะครับ
เริ่ม แต่นี่อย่างน้อยๆก็นู่นแหละ นับไปได้เลย
มันดีได้
เดี๋ยวเสร็จเสร็จจากจากส่วนนี้เราก็จะไปสวนถัดไปนะครับแต่เราจะดูว่าจะเป็น แต่แปลงที่ผ่านมาผมลืมถ่ายวิดีโอไว้นะครับมันจะใหญ่กว่านี้เยอะมาก นะครับแต่เดี๋ยวเราจะ
วันที่เจ็ดเดือนหน้าวันตัดหน้า
เราเรานัดเขาอีกทีวันที่ห้าตกลงอีกทีนึงวันที่ห้าเดือนหน้านะครับวันที่ห้ากรกฎาคมหกสี่ เราจะคุยรายละเอียดกันอีกทีหนึ่งนะครับส่วนส่วนนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตปิดคลิปแค่นี้ก่อนนะครับ นะครับแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ก็เปิดแต่ได้อยู่แล้ว
เรารอเรารอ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 ดูอีกทีหนึ่งก็คือ
โอ้แต่เจ้าของไปนี่
ก็คือ ส่วนต่อไปนะครับ โอเคครับพี่บ่าวขอปิดคลิปแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ
ไม่ยา